วันนี้จะมาจัดฟูลทีม Madrid นะครับ เพื่อต้อนรับแพทหน้านะครับเพื่อนๆเพราะว่าแพทหน้าเนี่ยมีระบบ full team เข้ามานะครับ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over underscore top up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ ผมอยู่ในเว็บ Render นะครับ วันนี้จะมาจัดฟูลทีม Madrid นะครับ เพื่อต้อนรับแพทหน้านะครับเพื่อนๆ เพราะว่าแพทหน้าเนี่ยมีระบบ full team เข้ามานะครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับ น่าจะพยายามจัดทีมนะครับ ให้เข้ากับระบบแพทหน้า เดี๋ยววันนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับฟูลทีม Madrid นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สิบเอ็ด ตัวเรอัลมาดริดนะครับ จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้ผมจัดในแผนสี่สาม Moving นะครับเพื่อนๆสำหรับตำแหน่งแรกนะครับ เริ่มที่ แอล ดับเบิลยู ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆปีกซ้ายนะครับ ที่เรานึกออกตอนนี้นะครับ ตัวท็อปที่สุดก็ต้องเป็น ซี อาร์ เซเว่น นะครับ นี่นะครับ ร่างกัปตันทีมตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้พี่โดนะครับ เราก็จะมีเอ็มบัปเป้นะครับเพื่อนๆเล่นได้เหมือนกันนะครับ ส่วนกองหน้านะครับ ท็อปสุดจริงๆก็เป็น อาร์ ไนน์ นะครับ อาร์ ไนน์ ก็เคยอยู่มาดริดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ อาร์ ไนน์ แค่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับเพื่อนๆ มันจะมีนักเตะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่นะครับ พุสกัสนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ตามประวัติก็เคยเล่นให้กับมาดริดนะครับ พุสกัส นี่นะครับ พุสกัสตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีพุสกัสนะครับ เอาจริงๆ ราอู หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็ได้นะครับเพื่อนๆ มีหลายตัวเลยนะครับ กองหน้ามาดริด แต่ว่าผมเลือกเป็นพุสกัสละกันนะครับ ถ้าจะให้จบสุดนะครับ ก็ต้องเป็น อาร์ ไนน์ ล่างใหม่นะครับ ต่อมานะครับ ปีกขวานะครับ ปีกขวาแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องเป็นเบลนะครับ ร่าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัวนี้เลยนะครับ ตัวอื่นที่ผมนึกออกก็จะมีหลุยส์ฟิโก้นะครับ แต่ว่าเบลดีสุดนะครับนะตอนนี้ ส่วนกองกลางนะครับ กองกลางปัจจุบันนะครับ ที่เก่งก็คือจูดเบลลิงแฮมนั่นเองนะครับ นี่นะครับ จูดตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตำนานนะครับ กองกลางก็ต้องเป็นซีดานนะครับ ซีดานแร็กนาร็อกตัวนี้นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นคู่กองกลางที่ลงตัวนะครับเพื่อนๆ ตัวทำเกมหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น box to box นะครับ ส่วนในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างหายากนะครับ มาดริดก็จะมีคาเซมิโร่นะครับ เป็นโครสมาเกเลเล่นะครับ แต่ว่าผมจะเอาโทนี่โค้ดนะครับ แต่ว่าผมจะเอาโทนี่โค้ดมาเล่นนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เอาโทนี่โค้ดมาเล่นกลางรับนะครับ นี่นะครับกองกลางถือว่าลงตัวเลยนะครับเพื่อนๆ โค้ชก็ห้าทับห้านะครับ ในส่วนกองหลังนะครับเอาจริงๆถ้าเป็นไอคอนยุคผมนะครับก็ต้องมีเซอร์จิโอ รามอนนะครับเพื่อนๆ ซึ่งในเกมตอนนี้เนี่ย มีร่างไม่ค่อยเก่งนะครับ ฉะนั้น ก็ใช้ตัวอื่นไปก่อนนะครับ ผมใช้เป็นเฟอร์นันโด เยโรนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าตำนานมาดริดเช่นกันนะครับ นี่นะครับเยโรตัวนี้เลย เยโรจะยืนคู่กับใครดีนะครับ ก็ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับก็จะมีมิลิเตานะครับ มีรูดิเกอร์นะครับแต่ผมนึกออกอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นตำนานนะครับ อาจจะอยู่มาดริดไม่นานมากนะครับ สองสาม ปีนะครับแต่ถือว่าเคยเล่นนะครับคานาวาโร นี่นะครับ คู่กองหลังก็จะเป็นเฮียโร่และก็คานาวาโรนะครับ แบ็กซ้ายนะครับตัวนี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆ น่าจะไม่มีใครมาแย่งนะครับ สำหรับมาเซโลนะครับ นี่นะครับมาเซโลล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็แบ็คขวานะครับ แบ็คขวาที่ผม พอจะนึกออกนะครับที่เป็นตำนาน แทบจะไม่ค่อยรู้จักนะครับเพื่อนๆมารู้จักแล้วก็ตอนแดนนี่คาบาคาวนะครับฉะนั้นก็เอาคาบาคาวนะครับเนี่ยเพื่อนๆคาบาคาวหนึ่งร้อยสิบนะครับ และตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นตำนานของมาดริดจริงๆก็ อีเก้คาซิยานนะครับ ก็ต้องให้คาซิยานนะครับเพื่อนๆ จะรอคูตัวร่างใหม่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับคาซิยาส ก็ผมคิดว่า ตำแหน่งประตูนะครับแล้วก็เซนเตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับก็อนาคตนะครับถ้ามีตัว โอ วี อาร์ เยอะๆนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ สำหรับปัจจุบันนี้นะครับในเกมของเราก็ สามารถจัด full มาดริดได้ประมาณนี้นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับเพื่อนๆ ถือว่าไม่แย่นะครับ รับรองว่าทีมนี้เนี่ยตึงแน่นอนนะครับ ทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager เลยนะครับเพื่อนๆ เพียงแต่ โอ วี อาร์ เราจะน้อยไปในส่วนของ ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับเอาจริงๆตรงนี้เราเล่นเป็น สี่ สาม สาม ปกติก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราน่าจะได้หนึ่งร้อยสิบหกนะครับถ้าเราจัดแบบนี้ นี่ครับเพื่อนๆ เราได้หนึ่งร้อยสิบหกจริงด้วยนะครับ ก็เป็นกองกลาง ซี เอ็ม สามตัวเลยนะครับ ตึงนะครับมาดริดระบบ full team มาแน่นอนนะครับเพื่อนๆถ้าใครอยากจะเสริมทีมเป็น full team เอาใดก็วางแผนไว้ตั้งแต่วันนี้ก็ได้นะครับ อยากให้ผมจัด full team ทีมไหนนะครับคอมเมนต์มาได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ